กูกูกู ดูเอเลี่ยนเลมูลัสแล้วแม่งอยากลองของเฮีย อ้าวจะทักเท่าไหร่วะ จะเท่าไหร่มาลองมาลอง มีเดียมครับไม่ไม่ hard hard เดี๋ยวกูแตกขึ้นเลยเราเราตื่นจากเครื่อง gyro ใช่ไหมโอ้เจ๋งเจ๋ง อู้ อู้ ขาอ่อนอย่างงามไอ้เหี้ยกล้องมัน delay อ่ะมันแบบไอ้เหี้ยมัน มัน delay delay user sign in ไก่ เอ็ดไก่ชาวล็อก โยโย ไก่ชาวล็อกแล้วเสื้อกูอยู่ไหนอะเสื้อเราอยู่ไหนอะต้องเดินล่อนจ้อนออกไปข้างนอกเหรอ อ่าไปก็ไปอ่ะใช่ปะนี่อะไรอะ Access Terminal อ่าเนื้อเรื่องเหรอ เนื้อเรื่องเอาไว้เอาไว้ทีหลังแล้วกันถ้า ถ้าคนดูเยอะเราจะทำเนื้อเรื่อง อ่าแต่งตัวแต่งตัวมา และกูต้องเดินไปไหนล่ะอ่าลงไปมั่วๆกัน ไม่บอกอ่ะ อันนี้น่าจะเป็น What กูเพิ่งใส่เสื้อ เอ๊ะ <laughs> เพิ่งใส่เสื้อเมื่อกี้อ่ะไม่คือเราก็นึกว่าเป็นเป็นลิฟต์อะไรสักอย่างแล้วกดปุ๊บที่อาบน้ำโถ มีเขาว่าเราจะมาถูกทาง แจ่มเลย ขึ้นข้างบนเหรอ ไอ้ มันดักโอโอเคโอเคมันดักกูโง่เองแหละเออ ไอ้หน้าเหมือนไอ้นั่นเลยอะ
Bought her contracts to refit.
หน้าเหมือนเลดีล่าเลยวะ
Yourself now.
ไอ้เหี้ยอ่า collect your briefing document อยู่ตรงไหนอ่ะ briefing นี่เหรอ มันก็แปลกเหรอยานอวกาศตั้งใหญ่มากันแค่ห้าคน
You're doing good, Tick.
โอเคความซวยมาเยือนตายห่าหมด ถอดชุดถอดชุดและเราก็ต้องตามหาความช่วยเหลือ ไอ้เหี้ยมันก็มืดมันก็มืดใช้ได้เนี่ยเมื่อกี้ มันก็มืดใช้ได้แล้วขนาดเราปรับเกณฑ์มาไปครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ มันบอกว่าจุด save มันจะเตือนเราเวลามีศัตรูเข้าใกล้ ก็แสดงว่าแถวนี้ก็ยังไม่มีอะไรก็แน่มันเพิ่งเริ่มเกมมันจะมีอะไรได้ไงหรอ
Hey, what happened?
ไอ้ซาด <laughs> ยังยังมืดอ่ะเมื่อกี้ ฮัลโหล ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ไม่ไม่ได้แดกครับไม่ได้แดก ข้ามไปไงวะอุ้ย มีช่องลมอยู่ เหมือนเราจะต้องไปทางนี้แต่ว่าเรา แวะดูฝั่งนี้ก่อนไม่มีอะไรฝั่งนี้ ไปต่อไปต่อ โอ้ย ไม่ไม่ได้แดกครับไม่ได้แดก เอ้ย <laughs> เกมมันเล่นกูแล้วเอาเล่นกูอย่างนี้เลยนะมึงเอาอย่างนี้เลยนะ อ๋อ มันมืด เย็ดเค ไอ้เหี้ยแม่งแบบ feel หนังจัดขอมุดหน่อย แถวนี้มีอะไรปะ ใจเย็น ไป flare หมดแล้วอ่ะไป ได้เวลาปีน จึ๊บมีใครอยู่ไหมพี่บ้าวอันนี้คืออะไรปั๊มไฟเหรอ power level ปั๊มไฟวะอ่าไฟติดแล้วน้อง เออ เสียงอะไรเซฟไปก่อน อ่าใช่ใช่ เพื่อจะได้เต็ม มันโดนเอเลี่ยนจ้วงทีเดียวตายไม่ใช่เหรอวะแล้วเราจะมี med kit ไปเพื่ออะไรวะ นั่นสินะ Utility อ๋อต้องมากดเออ อะไรอะ คนเหรอ เออมีคนวิ่งว่ะเราต้องตามไปใช่ป่ะ อ่าตาม ใครว่า วิ่งไปไหนอะ ตามไม่ได้แล้วอ่ะ วิ่งมาจากทางนู้น มันควรเหรอวะแบบมันก็เห็นว่าแบบ มีคนวิ่งมาจากทางเนี้ยแล้วมันก็ โอเค หลอนหลอนไม่ เราต้องไปประตูนู้นแน่เลยสองประตูนี้ไปไม่ได้ก็ มาแล้วครับผม เฮีย ใจคอไม่ดี น่ากลัวแหละมั้ง โอ้
What the hell happened here?
อาร์ ไอ พี Sweater มันเหมือน อะไรอ่ะเอ้ยเหี้ย อะไรเนี่ย เพื่ออะไร เชี่ยไม่ทำกูหลอนสัตว์ ต้องไปไหนต่อล่ะ กว้างซะด้วยต้องหา terminal ตรงนี้ล็อก Iron Torch แต่ข้างในมี terminal นะแสดงว่าต้องมาห้องนี้แน่เลย อะไรอ่ะ
The Torrens.
นั่น อันนั้นยานเราปะ The Torrent ใช่ใช่ใช่เอ้า
God damn it!
พระเจ้าช่วยกล้วยทอด Torrent ก็ไม่เห็นเราอะดิ เฮ้ย โอ้ยสัตว์ มึงให้กูมึงให้กูเดินสะดวกก่อนได้ไหมกูไม่เตรียมใจมาพบอะไรตอนนี้แล้วเสียงอย่างเหี้ยเมื่อกี้ เออ my god มันฝั่งทางนี้มันดูไปได้วะ เดี๋ยว เสียงอะไรเยอะแยะวะไปมั่วๆ ถึงก็ถึงไม่ถึงก็ก็ก็ชิบหายเฮ้ยนี่ไง อ่าเครื่องปั่นไฟ อืมฮึ เฮ้ยอะไรอะ ไฟเฉยๆ ไม่มีอะไรไอ้เหี้ยไม่กลัวหรอกอะไรแค่นี้มันเหมือน เฮ้ยอะไรอะ เออ my god ต้องเสียงอย่างเหี้ยเมื่อกี้ โอ้ เกิดอะไรขึ้นกับเฮก็ไม่รู้อ่ะลงทางนี้ได้ทางเดียวแล้วก็ลง โห อะไรอะไรกึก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  มันมีตัวมันมีตัวอะไรแม่งเหี้ยแม่งอยู่ในท่อเราด้วยกึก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  God damn โหยเหี้ย มันสั่นได้ไงอ่ะ โอเค ปีนออกไป แล้วมันโผล่ตรงไหนอ่ะ กึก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 อีกแล้ว โครงสร้างยานนอถือ flare ไว้ดีกว่าเผื่อไฟดับเราได้เราได้ใช้ flare ทัน จะได้ไม่ตื่นตระหนก ที่อะไรอะ ตัวอะไรอะ รอยเหรอ ฮะ
Bye, have a great time.
What the fuck is that ฮะ <laughs> เมื่อกี้อะไรอะ เกมบั๊กเหรอไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ กับผีอะ แต่ห้องแม่งน่ากลัวสัตว์อะตรงข้างหน้าเหมือนจะมี โอ้ยเหี้ยศพเต็มเลยนี่หว่าเพิ่งเห็นศพเต็มเลยกูโดนผีหลอกกันแหละเมื่อกี้อะไอ้เหี้ยผีชัวร์เมื่อกี้แม่งผีแน่นอนอะตั้งประตูนั้นเข้าได้เออฝั่งซ้ายเฮ้ยเหี้ยไม่อยากไปเลยสัตว์เอ้ยไปฝั่งซ้ายก่อนเอ้ยฝั่งขวาก่อนแล้วกัน ห้องพี่ก็เสียวใช้ได้นะเนี่ยนี่ห้องอะไรเก็บอุปกรณ์เหรอ <laughs> บรรยากาศไม่น่าไว้วางใจสุดๆอ่ะแม่งแบบมันต้องมีตัวอะไรอยู่ในนี้เนี่ยแบบ ไม่มีอะไรบรรยากาศแม่งเสียวเกินอ่ะเหมือนเรายังจะไม่ต้องมาทางนี้มั้งไปทางอื่นก่อน โอ้ยเสียงอะไรอ่ะเอ้ยหรือว่ามันเป็นเสียงอันนั้นวะเสียงท่อแอร์วะกูคิดเอง ไม่มีมั้งไม่มีหรอกกลับไปก่อนเชียร์ก็ไม่เล่นได้ได้แล้วไหมอ่ะ <laughs> น่ากลัวสัตว์อ่ะน่ากลัวจัดอ่ะออกมาละโอ้ไม่ไอแค่นี้มันก็เอาเนาะเราต้องผ่านประตู main door ตรงนี้ได้ใช่ไหมเราต้องหาวิธีผ่านไปข้างบนเนี่ยมีอะไรเปล่าตู้อันนะ <laughs> มันได้กลิ่นทำแม่งทำแม่งว่ะอืมกลิ่นมันแปลกๆโอ้มีจุด save ด้วยไม่มีเสียงร้องแสดงไม่มีตัวอะไรอยู่แถวนี้โอเคอยู่ตรงนี้เข้าไปไม่ได้ต้องเข้าไปตรงนี้แหละอ่ะอ๋อมีทางต่อพอเรามาท่อนี้ไม่มีเสียงเลือดอีห่าเลือดไอ้จ้าโดนแล้ววะพี่บ่าวพี่บ่าวมันโดนอะไรวะอย่านะไอสัตว์มึงอย่ากระตุกนะโอ้โห แมลง
I think I need this more than you do.
แมลงสาบเต็มเลยวะโอ้มันถือประแจไว้ฟาดเลยวะไอ้ที่ประแจตั้งใหญ่มันต้องใช้ต่อสู้ได้บ้างดิ
You.
ไอ้เหี้ยอุ่นใจว่ะมีคนอย่างน้อยเรามีคนสามสามคนแล้วอยู่กับเราอุ่นใจแล้ว
We're trying.
อ้าวไอ้เหี้ยเดี๋ยวสองคนนั้นได้วะนี่ไงไม่น่าไปหัวร้อนใส่เขาเลยแม่สี่หัวดีกว่าสองหัวนะเว้ยไอ้กูอยากได้นั่นน่ะอยากได้ปืนนี่แม่ง <laughs> ปืนมารีในหนังหนังภาคล่าสุดอะไม่ให้กูวะไอ้เหี้ยยันตั้งใหญ่ไม่มีปืนเหรอมีปืนบอกนั้นก็จบแล้วอ๋อกูย่องก็ย่องหนึ่งสองสามสี่เราต้องไปประตู
How?
ตรงนั้นเหรออ่าหน้าที่กูอีกแล้วนะ
Great.
Lady First ผู้หญิงตายก่อนก็ได้
What the fuck is that supposed to mean?
เฮ้ย
It was at this moment that he knew. He fucked up.
กดผิดกูไม่ได้จะเปิดไฟฉายกูจะ reload เจ็ดเคไม่หันมาเกี่ยวเลยสัตว์ค่อยๆย่องเนาะค่อยๆย่องย่องมาตรงนี้ตรงไหนคือเราปิด generator วะนี่ปะตรงนี้มันมีทางออกปะมันมีทางเราโอเคมันมีทางออกอยู่ปิดปุ๊บไปหรือยัง
Glad I'm not alone anyway.
เหี้ยเห็นกูเหรอไอ้เหี้ยมันเห็นกู ไอ้เหี้ยมันเห็นกูได้ไงอ่ะเมื่อกี้ กด Excel หลังมึงอะ Excel เหี้ย โอ้ Excel มึงลั่นปืนอย่างนั้น
We need to go! Now! Hey, you bastard!
ไปดิรออะไรอะเราพ้องตัดริบบิ้นเหรอ
I think he's survival.
Excel น้ำอะไรอะ น้ำอะไรหยดอะเพื่อนเพื่อน
I hear something.
มึงไม่แปลกใจเหรอน้ำอะไรหยดมาจากยานเพื่อน โอ้ my god โอ้โหแตกคาท่อไอชิปหาย กูจะไม่ไปทางไหนล่ะ ไอ้เหี้ยมันโอ้โหสัตว์เอ้ย วิ่งออกขวาวิ่งออกขวาวิ่งออกขวา ไปแล้วจ้าเปิดได้ปะ เปิดดิ ไอ้เหี้ยโอ้พระเจ้า ไหนอ่ะกูจะไปยังไงก่อนทำไมมันไปไม่ได้วะ เอ้ยนี่ไงเหี้ยมองไม่เห็น เลด เร็ว เร็ว ไอ้เร็ว โอ้ยมันกรีดแล้วอ่ะเฮ้ยช้าเกิน พี่ พี่ ไอ้เหี้ยเร็วเร็ว เร็วเร็ว โอ้โหเพลงก็บิวจัด เออ เสียงอะไรอ่ะ มาเปิดเปิดเปิด ขอร้องเปิดเปิด โอ้โหเชี่ย โอ้ my god โอ้พระเจ้ากว่ามันจะมาชิบหาย โอ้ ตัวเรื่อยตัวเรื่อยเมื่อกี้ พร้อมเจ้าช่วยกล้วยทอด สักเท่าไหร่วะ